สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในโลกโบราณที่เต็มไปด้วยสงคราม การรุกราน และการกดขี่ของผู้มีอำนาจ แต่ในท่ามกลางความโหดร้ายเหล่านั้น กลับมีชายคนหนึ่งผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นกษัตริย์ผู้ปลดปล่อย เขาไม่ใช่เพียงก่อตั้งจักรวรรดิ แต่เป็นผู้ที่สอนให้โลกรู้ว่าความเมตตาสามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นกัน เขาคือไซรัสมหาราช สองพันห้าร้อย ปีก่อน ดินแดนที่เรารู้จักกันในชื่อของอิหร่าน เคยเป็นศูนย์กลางของโลกเก่าในตะวันออกกลาง มีภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง หุบเขา ทะเลทราย และเส้นทางการค้าขายข้ามภูมิภาค และที่นั่นชนเผ่ามากมายอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่หนึ่งในอาณาจักรที่ทรงอำนาจมากที่สุดในเวลานั้นคือ จักรวรรดิเมดิส ชาวเมดิสปกครองดินแดนทางตอนเหนือของเปอร์เซีย และมีอำนาจเหนือเผ่าเล็กเผ่าน้อย รวมถึงชนเผ่าเปอร์เซีย เปอร์เซียในยุคนั้นเป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆ ในแคว้นที่ชื่อว่าอัญชาน มีผู้ปกครองเป็นของตนเอง แต่ต้องถวายบรรณาการ และอยู่ใต้ร่มเงาของจักรพรรดิเมดิส ผู้ปกครองอัญชานในขณะนั้นมีชื่อว่ากัมบีซิสที่หนึ่ง เป็นกษัตริย์ที่อ่อนน้อม เชื่อฟัง และภักดีต่อราชวงศ์เมดิส เพื่อแสดงความภักดี กัมบีซิสแต่งงานกับมันดาเน ธิดาของกษัตริย์เมดิส ผู้ครองบัลลังก์ในขณะนั้นคือแอสติเอก การแต่งงานครั้งนั้นไม่ใช่ความรัก แต่เป็นกลยุทธ์ เอสติเอกต้องการควบคุมชาวเปอร์เซียให้แน่นแฟ้นขึ้น โดยการเชื่อมโยงทางสายเลือดของราชวงศ์เมดิสเข้ากับกษัตริย์ของดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครอง ไม่มีใครคาดคิดว่าการแต่งงานนั้นจะกลายเป็นการจุดชนวนเริ่มต้นของการเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก ลูกชายที่เกิดจากการแต่งงานระหว่างกัมบีซิสกับมันดาเนคือเด็กชายคนหนึ่งที่ได้รับการตั้งชื่อว่าไซรัส แต่ในคืนที่เขาเกิดมีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่ากษัตริย์แอสติแอกฝันร้าย พระองค์เห็นน้ำเอ่อล้นจากครรภ์ของธิดาและน้ำเหล่านั้นไหลเอ่อท่วมทั้งจักรวรรดิ เมื่อพระองค์ตื่นขึ้นจากฝัน ความหวาดกลัวถึงลางร้าย นักพยากรณ์แห่งราชสำนักเมดิส พากันแปลความหมายว่าลูกของมันดาเนจะเป็นภัยต่ออาณาจักร และจะโค่นล้มบัลลังก์เมดิสลงในสักวัน เอสติเอกตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ และไม่มีใครคิดจะทำกับเลือดเนื้อเชื้อไขของตน พระองค์เรียกขุนนางคนสนิทฮาพากัสและสั่งให้นำทารกน้อยนั้นไปฆ่าเสียฮาพากัสแม้จะซื่อสัตย์แต่ก็มีความเมตตาเขารับคำสั่งแต่ไม่กล้าฆ่าเด็กทารกที่ไร้เดียงสาเขาจึงมอบเด็กคนนั้นให้กับคนเลี้ยงแกะในภูเขาและขอให้พวกเขาเลี้ยงดูราวกับลูกของตนเอง ไซรัสเติบโตขึ้นในฐานะของลูกคนเลี้ยงแกะภายใต้ท้องฟ้าเปิดโล่งไม่มีวังไม่มีมงกุฎไม่มีครูฝึกหรือข้าราชบริพารแต่เขาเติบโตอย่างอิสระแข็งแรงฉลาดกล้าหาญจิตใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามต่อโลกที่ไม่ยุติธรรมมีเรื่องเล่าว่าเมื่อไซรัสอายุประมาณสิบปีเขามักรวมกลุ่มเด็กในหมู่บ้านมาเล่นเกมจำลองการปกครองโดยเขาจะรับบทเป็นกษัตริย์คอยออกคำสั่งให้เพื่อนทำตามและถ้าใครไม่เชื่อฟังเขาจะลงโทษอย่างเด็ดขาดเรื่องนี้ล่วงรู้ไปถึงราชสำนักเมดิส แอสติแอกรู้สึกสงสัยจึงให้คนพาเด็กชายมาพบและทันทีที่พระองค์เห็นใบหน้าแววตาและท่าทางของไซรัสความสงสัยที่เคยฝังอยู่ในใจถูกกระตุ้นขึ้นมาอย่างรุนแรงเขาสั่งสอบสวนพระองค์เดือดดาลและต้องการลงโทษฮาพากัสผู้ทรยศแต่การลงโทษครั้งนั้นไม่ใช่ด้วยการประหารแต่เป็นสิ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่าพระองค์เชิญฮาพากัสมาร่วมงานเลี้ยงโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเนื้อที่เขากินอยู่ในจานนั้นคือชิ้นส่วนของบุตรชายตนเองเมื่องานเลี้ยงจบแอสติแอกจึงเฉลยทุกอย่างฮาพากัสช็อกจนแทบคลั่งแต่เขาไม่สามารถลุกขึ้นต่อต้านเจ้านายของตนเองได้เขาเก็บความแค้นไว้ในใจและคอยจังหวะและวันหนึ่งโอกาสก็มาถึงเมื่อไซรัสเติบโตขึ้นในอัญชานเขาได้รับมอบหมายให้ดูแลประชาชนในพื้นที่ของตนแม้ไม่มีอำนาจอิสระแต่ประชาชนชาวเปอร์เซียเริ่มนับถือเขาเพราะเขายุติธรรมอดทนและใกล้ชิดกับประชาชนต่างจากกษัตริย์เมดิสผู้ห่างเหินและกดขี่ไซรัสมองเห็นความไม่พอใจของประชาชนและเขาเริ่มเข้าใจว่าเมดิสไม่มีวันมอบอิสรภาพให้พวกเขาเว้นแต่ว่าพวกเขาจะลุกขึ้นยืนด้วยตนเองในเวลาเดียวกันนั้นฮาพากัสยังคงรับใช้ในราชสำนักเมดิสแต่เขาแอบติดต่อกับไซรัสอย่างลับๆความแค้นที่ไม่เคยหายไปจากใจเขาเริ่มรวบรวมคนในกองทัพเมดิสและชักชวนให้พวกเขาแปรพักไปอยู่กับไซรัสสิ่งนี้กลายเป็นชนวนเมื่อไซรัสเริ่มต่อต้านอย่างเปิดเผยกองทัพรัสเซียที่เคยเล็กและอ่อนแอ กลับได้รับแรงสนับสนุน กลับได้รับแรงสนับสนุนจากขุนนางเมดิสบางกลุ่ม รวมถึงอดีตแม่ทัพจำนวนหนึ่งที่เบื่อหน่ายต่อการกดขี่ของแอสติแอก ในที่สุดไซรัสประกาศลุกขึ้นยืน ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่ออิสรภาพของเปอร์เซีย การปะทะกันระหว่างเปอร์เซียกับเมดิสเกิดขึ้นในปี ห้าร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตกาล ไซรัสนำกองทัพของตนเข้าสู่สนามรบกับกองทัพใหญ่ของแอสติแอก ซึ่งในตอนนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน ฮาพากัสได้วางแผนล่วงหน้า โดยชักชวนหน่วยทหารจำนวนหนึ่งให้ถอนตัวกลางสมรภูมิ และนั่นทำให้กองทัพของแอสติแอกอ่อนแอลงอย่างเฉียบพลัน การรบที่กินเวลาหลายวันจบลงด้วยชัยชนะของไซรัส กรุงเอ็กบาตนา เมืองหลวงของเมดิสถูกยึด และไซรัสกลายเป็นผู้นำคนใหม่ สิ่งที่เขาทำไม่ใช่การล้างแค้น แอสติแอกผู้พยายามฆ่าเขาตั้งแต่เกิด ถูกปฏิบัติด้วยความเคารพ ไม่ถูกประหาร ไซรัสให้พระองค์ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ และจากวันนั้นจักรวรรดิเปอร์เซียก็ถือกำเนิดขึ้น จักรวรรดิที่ไม่ปกครองด้วยความกลัว แต่ถือกำเนิดจากความอดทน ความเมตตา ไซรัสจากเด็กที่ควรถูกสังหารกลายเป็นผู้รวมแผ่นดิน ชัยชนะของไซรัสมหาราชในการโค่นล้มจักรวรรดิเมดิสในปี ห้าร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตกาล ไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุดของอำนาจเก่า แต่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ในโลกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน จักรวรรดิเปอร์เซียถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่จากความโหดร้าย ไม่ใช่จากการเข่นฆ่า แต่เกิดจากหลักการปกครองที่ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ จักรวรรดิที่ให้สิทธิ์แก่ผู้พ่ายแพ้ ให้มีเสรีภาพทางศาสนา และให้เกียรติแก่คนต่างวัฒนธรรม หลังชัยชนะเหนือเมดิส ไซรัสไม่ได้รื้อทำลายทุกอย่าง เขารวมอดีตขุนนางของเมดิสเข้าไว้ในระบบการปกครอง เขาไม่ประหารกษัตริย์เอสติแอก และให้พระองค์ใช้ชีวิตในบั้นปลายในฐานะบิดาแห่งอาณาจักรเดิม ไม่มีการล้างแค้น ไม่มีการประจาน ไม่มีเลือดไหลกลางเมืองหลวงเอกบาตนา การกระทำนั้นทำให้ผู้อยู่ในดินแดนที่เคยอยู่ใต้อาณัติเมดิสเริ่มเปิดใจกับจักรพรรดิใหม่อย่างไม่มีการต่อต้าน แต่เปอร์เซียจะยิ่งใหญ่ได้ไม่ใช่แค่การปกครองดินแดนเดิมของเมดิส มันต้องเติบโตขยายออกไปให้ไกลกว่าที่ใครเคยเห็น และเป้าหมายต่อไปของไซรัสคือฝั่งตะวันตก อนาโตเลีย ดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศตุรกี ซึ่งในเวลานั้นเป็นที่ตั้งของอาณาจักรหนึ่งที่ร่ำรวยที่สุดในโลกโบราณ อาณาจักรนั้นคือลิเดีย ปกครองโดยกษัตริย์ที่ชื่อโครซัส โครซัสคือหนึ่งในกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้น เขาคุมเหมืองทองคำ ร่ำรวยจากการค้ากับโลกตะวันออก เหรียญทองคำที่ออกโดยลีเดีย ถือเป็นหนึ่งในเหรียญเงินตรารุ่นแรกของมนุษยชาติ เขามีกำแพงเมืองสูงใหญ่ เมืองหลวงชื่อซาดิส และกองทัพของเขามีอาวุธครบมือ และได้รับการฝึกฝนอย่างดี โครซัสรู้ว่าไซรัสคือภัยคุกคามใหม่ เขาต้องปกป้องลิเดียจากการรุกราน และเพื่อความมั่นใจเขาเดินทางไปยังวิหารเดลฟี ขอคำพยากรณ์จากเทพอพอลโล นักพยากรณ์กล่าวว่า ถ้าโคซัสทำสงครามกับเปอร์เซีย จักรวรรดิยิ่งใหญ่จะถูกทำลาย โครซัสยิ้ม เพราะเขาเชื่อว่าจักรวรรดิที่จะถูกทำลายคือเปอร์เซีย แต่เขาไม่รู้ว่าเทพเจ้ากำลังพูดถึงลีเดียของเขา ปี ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล สงครามระหว่างลีเดียกับเปอร์เซียเริ่มขึ้น กองทัพของโครซัสมีทั้งนักรบกรีก ม้าเร็ว และอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น พวกเขาปะทะกันครั้งแรกที่แม่น้ำฮาลิส ผลออกมาไม่มีผู้แพ้ ไม่มีผู้ชนะ แต่โครซัสมั่นใจว่าเปอร์เซียคงไม่บุกต่อในฤดูหนาว เขาถอนทัพกลับไปตั้งหลักในเมืองหลวงซาดิส แต่ไซรัสกลับมองเห็นเป็นโอกาส เขาไม่รอฤดูใบไม้ผลิ ไม่รอให้ศัตรูตั้งตัว เขานำทัพลุยหิมะ บุกข้ามภูเขา เข้าตีซาดิสอย่างสายฟ้าแลบ เพียงไม่ถึงสองสัปดาห์ เมืองหลวงแห่งลีเดียก็ตกอยู่ในมือของเปอร์เซีย โคซัสถูกจับ ตามธรรมเนียมเขาควรถูกประหาร แต่ก่อนที่ไฟจะถูกจุดใต้แท่นบูชายัญ โครซัสเอ่ยชื่อนักปราชญ์ชาวเอเธนขึ้นมา โซลอน โซลอน ไม่มีใครควรนับตนว่าโชคดี จนกว่าชีวิตจะสิ้นสุด ไซรัสสงสัยจึงถามโซลอนคือใคร โครซัสเล่าว่าเขาเคยพบโซลอน ซึ่งเคยบอกว่าความมั่งคั่ง ความสำเร็จ หรือเกียรติยศไม่สามารถตัดสินได้จนกว่าชีวิตจะจบลงอย่างสงบ ไซรัสฟังแล้วเงียบไป จากนั้นเขาสั่งดับไฟ โครซัสรอดชีวิต และกลายมาเป็นที่ปรึกษาของไซรัสในเวลาต่อมา อีกหนึ่งศัตรูกลายเป็นพันธมิตร อีกหนึ่งความพ่ายแพ้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งสติ หลังจากลีเดียตกเป็นของเปอร์เซีย เมืองเล็กเมืองน้อยของชาวกรีกในฝั่งอนาโตเลียก็ทยอยยอมจำนน ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะได้ยินว่าไซรัสไม่ฆ่า เขาไม่เปลี่ยนศาสนา ไม่บังคับวัฒนธรรม ไม่รื้อถอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยังให้เสรีภาพแก่ผู้นำท้องถิ่นในการบริหารตนภายใต้ระบบส่วย ในเวลาไม่นาน ดินแดนทางตะวันตกของจักรวรรดิก็รวมเป็นหนึ่ง เปอร์เซียกลายเป็นจักรวรรดิที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้น แต่ไซรัสไม่หยุด ปลายทางของเขาคือการรวมแผ่นดินให้ไกลสุดสายตา และเป้าหมายต่อไปคือโลกเก่าแห่งแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส แคว้นบาบิโลน บาบิโลนในยุคนั้นยังเป็นเมืองมหาอำนาจ มีผนังกำแพงสูงใหญ่ มีวิหารซิกกุรัต มีความรู้ด้านดาราศาสตร์ มีวัฒนธรรมที่สืบทอดมาไม่ต่ำกว่าพันปี ตอนนั้นประชาชนเริ่มเหนื่อยหน่ายกับผู้ปกครองที่กดขี่ พวกเขาไม่ได้มองหาจักรวรรดิใหม่ พวกเขามองหาความหวังใหม่ และไซรัสคือคำตอบ ในปี ห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตกาล ไซรัสเริ่มเคลื่อนทัพไปทางใต้ สู่แคว้นบาบิโลน เมืองหลวงแห่งความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ศิลปะและอารยธรรม แต่ในขณะเดียวกัน คือศูนย์กลางของการปกครองแบบกดขี่ที่ประชาชนเริ่มเบื่อหน่าย กษัตริย์ของบาบิโลนในเวลานั้นคือนาบูนิดัส พระองค์ไม่เป็นที่รักของประชาชน เพราะละเลยพิธีกรรมเก่าแก่ ไม่ใส่ใจเทพเจ้าท้องถิ่น บังคับให้ประชาชนเปลี่ยนวิถีชีวิต ไซรัสไม่ได้ยกกองทัพเข้าโจมตีทันที เขาเริ่มจากการส่งข้อความให้สัญญาณว่าจะเคารพเทพเจ้าของบาบิโลน ไม่บังคับศาสนา ไม่ทำลายเมือง ปล่อยให้เชลยศึกจากดินแดนต่างๆกลับบ้าน ประชาชนบาบิโลนเริ่มลังเลใจ ทหารจำนวนหนึ่งเริ่มถอยห่างจากผู้ปกครอง แม้กำแพงเมืองจะสูง แต่หัวใจของคนในเมืองเริ่มเปิดออก เมื่อกองทัพเปอร์เซียมาถึง ไม่มีการสู้รบอย่างเต็มรูปแบบ ทหารไซรัสเดินเข้ากรุงบาบิโลนอย่างสงบ เหมือนพวกเขาได้รับคำเชิญมากกว่าการบุกยึด บาบิโลน เมืองที่ยืนยาวกว่าพันปี ตกเป็นของเปอร์เซียโดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ ในวันนั้นไซรัสได้รับการต้อนรับไม่ต่างจากพระผู้ไถ่บาป เขาปล่อยเชลยศึกจำนวนมากกลับบ้าน โดยเฉพาะเชลยชาวยิวที่ถูกกวาดต้อนจากกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งในเวลานั้นถูกรื้อทำลายและถูกยึดโดยชาวบาบิโลน เหตุการณ์นั้นถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ศาสนาว่าไซรัสคือผู้ปลดปล่อยชาวยิว ในพระคัมภีร์ฮีบรูมีการกล่าวถึงเขาในฐานะผู้รับการเจิมจากพระเจ้า แม้เขาจะไม่ใช่ชาวยิว ไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกัน เอกสารโบราณที่เรียกว่ากระบอกไซรัสถูกพบในบาบิโลนยุคใหม่ และเนื้อความในนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นประกาศสิทธิมนุษยชนฉบับแรกของโลก มันคือคำมั่นสัญญาจากไซรัสที่กล่าวว่าเขาจะเคารพศาสนา ความเชื่อ วิถีชีวิต และการปกครองของผู้คนที่เขาปกครอง ว่าไม่มีใครควรถูกบังคับให้เปลี่ยนศรัทธา และจักรวรรดิของเขาจะไม่สร้างบนซากศพ แต่จะสร้างบนความศรัทธาของผู้ที่ยินดีร่วมเดินทางไปด้วยกัน เมื่อบาบิโลนตกอยู่ในมือของเปอร์เซีย จักรวรรดิของไซรัสขยายไปไกลกว่าอาณาจักรใดในประวัติศาสตร์ที่เคยทำมาก่อน มันกินอาณาเขตตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำสินธุตะวันออกจรดชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในตะวันตก จากคอแคซัสในเหนือจรดอ่าวเปอร์เซียและทะเลทรายในใต้ เขาปกครองผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม และแทนที่จะหลอมรวมให้เหมือนกัน เขายอมรับความหลากหลายนั้นอย่างเข้าใจ ในเวลาเพียงสิบกว่าปี ไซรัสเปลี่ยนเปอร์เซียจากชนเผ่าผู้ไม่มีชื่อในประวัติศาสตร์ ให้กลายเป็นศูนย์กลางของโลกยุคนั้น หลังจากไซรัสมหาราชรวมดินแดนตั้งแต่ลีเดียไปจนถึงบาบิโลน จักรวรรดิเปอร์เซียก็ขยายตัวเป็นวงกว้าง กินพื้นที่ทั้งอนาโตเลีย เมโสโปเตเมีย ปาเลสไตน์ และอีกหลายนครรัฐของจักรวรรดิแอสซีเรียหรือบาบิโลนเก่า แต่แม้จะมีพื้นที่มากมายในครอบครอง ไซรัสยังไม่เคยหยุดคิด เขามองไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่อันห่างไกล ซึ่งยังเต็มไปด้วยชนเผ่าเร่ร่อน นักรบภูเขา และกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังไม่เคยถูกปกครองจากศูนย์กลางใดๆ ดินแดนเหล่านั้นคือพื้นที่ของพวกมัสซาเกไทย ชนเผ่าม้านักรบ ผู้กล้าหาญ ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณตอนเหนือของทะเลแคสเปียน ไม่มีใครรู้แน่ชัด ไซรัสตัดสินใจรบกับมัสซาเกไทยด้วยเหตุผลใด บางตำราระบุว่าเขาต้องการป้องกันการคุกคามในอนาคต บางคนเชื่อว่าเขาต้องการเชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างเอเชียกลางกับจักรวรรดิ แต่เหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ไซรัสต้องการให้จักรวรรดิของเขาครอบคลุมดินแดนทุกทิศที่รู้จักในโลกขณะนั้น มัสซาเกไทยถูกปกครองด้วยราชินีผู้เด็ดเดี่ยว นางมีชื่อว่าโทมิลิส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกอย่างเฮโรโดตุสบันทึกว่านางไม่เพียงนำทัพเอง แต่ยังฉลาดและแข็งแกร่งไม่แพ้ใครในยุคเดียวกัน ไซรัสเริ่มต้นด้วยการเสนอให้แต่งงานกับราชินีโทมิลิส อาจเพื่อรวมสองอาณาจักรผ่านพันธสัญญา แต่โทมิลิสรู้ทันจึงปฏิเสธ เมื่อเจรจาล้มเหลว สงครามก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไซรัสเลือกใช้กลยุทธ์ที่เขาถนัด คือการใช้กำลังบวกการชนะใจ เขาวางกับดักด้วยการตั้งค่ายทิ้งไว้กลางทาง ในค่ายมีอาหาร เหล้าและสิ่งของล้ำค่ามากมาย พวกมัสซาเกทายส่วนหนึ่งเข้าปล้นค่าย เมื่อได้ชิมรสไวน์ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน นักรบบางส่วนเมาหลับไปในค่าย ไซรัสสั่งโจมตีในขณะที่อีกฝ่ายไม่พร้อม การจู่โจมสำเร็จรวมถึงมีการจับกุมบุตรของราชินีโทมิลิสไว้ด้วย โทมิลิสเจ็บปวดและส่งข้อความไปถึงไซรัสว่า ปล่อยลูกชายฉันแล้วถอนทัพไปซะ หากไม่ฉันจะสาปให้เจ้ารู้จักกับคำว่าสูญเสียอย่างแท้จริง ไซรัสไม่ถอนทัพและเหตุการณ์ต่อมากลายเป็นศึกสุดท้ายของเขา นักประวัติศาสตร์บางคนบันทึกว่าการปะทะระหว่างเปอร์เซียกับมัสซาเกทายครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ริมแม่น้ำอารักซิสและเป็นศึกที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของไซรัส ราชินีโทมิลิสนำทัพด้วยตนเอง การสู้รบกินเวลายาวนานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ในที่สุดกษัตริย์ผู้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ล้มลงกลางสนามรบ การสิ้นพระชนม์ของไซรัสมหาราชกลายเป็นตำนานที่มีการบอกเล่าหลายแบบ บางบันทึกบอกว่าพระองค์ถูกตัดศีรษะกลางสมรภูมิ พระราชินีโทมิลิสถึงกับสั่งให้นำศีรษะของไซรัสไปจุ่มลงในถุงเลือด เพื่อทำให้เขาได้ดื่มจนพอใจ ไม่มีรายละเอียดจะเป็นเช่นไร แต่ความจริงประการเดียวคือไซรัสมหาราชเสียชีวิตกลางสนามรบ ไม่ใช่บนบัลลังก์ ไม่ใช่ในพระราชวัง แต่ในสนามรบที่เขาสู้อย่างเต็มศักดิ์ศรีของการเป็นผู้นำ พระบรมศพของไซรัสถูกนำกลับสู่เมืองหลวงที่ชื่อว่าปาซากาดี ซึ่งพระองค์ทรงวางแผนสร้างไว้ตั้งแต่สมัยยังมีพระชนชีพ ที่นั่นมีสุสานหินขนาดใหญ่ รูปทรงเรียบง่าย ไม่มีทองคำ ไม่มีเพชร ไม่มีอัญมณี สุสานแห่งนี้มีเพียงสถาปัตยกรรมที่คล้ายบ้านชาวเปอร์เซีย ตั้งอยู่บนฐานหินหกชั้น ภายในนั้นมีห้องเล็กๆ และแท่นวางร่าง มีข้อความจารึกไว้ใกล้ทางเข้า ว่ากันว่าเป็นคำพูดของพระองค์ มนุษย์เอ๋ย ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร และมาจากที่ใด ข้าคือไซรัส ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิแห่งเปอร์เซีย ขอเจ้าอย่าได้อิจฉาสิ่งที่ข้ามี หลังจากการสิ้นพระชนม์จักรวรรดิเปอร์เซียไม่ได้ล่มสลาย แต่ถูกส่งต่อไปยังพระโอรสของพระองค์ แม้ยุคของกัมบีซิสจะเต็มไปด้วยการทัพและความขัดแย้ง แต่เขาก็สามารถขยายอาณาจักรไปถึงอียิปต์ได้ ทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียกลายเป็นจักรวรรดิแรกของโลกที่ครอบครองสามทวีป คือเอเชีย แอฟริกา และยุโรป แต่ไม่ว่าผู้ใดจะครองบัลลังก์ต่อ ชื่อของไซรัสจะยังคงอยู่เหนือกว่า ในฐานะมหาราชที่ผู้คนรักมากกว่ากลัว หลายศตวรรษต่อมาเมื่อกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนียบุกเปอร์เซีย แม้เขาจะเผาเมืองหลวงเปโซโปลิสจนพินาศ แต่เขาไม่กล้าแตะต้องสุสานของไซรัส อเล็กซานเดอร์เดินทางไปยังพาซากาดี เมื่อได้อ่านคำจารึกของไซรัส เขาถึงกับหลั่งน้ำตาตามที่บันทึกของนักประวัติศาสตร์บางรายระบุไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดบอกได้ชัดเจน น้ำตานั้นมาจากความเคารพ ความเศร้า หรือความรู้สึกผิด แต่เพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะยืนยันว่าแม้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรีกก็ยังต้องก้มหัวให้กับไซรัส ไซรัสมหาราชไม่ได้ทิ้งไว้เพียงจักรวรรดิ แต่ทิ้งไว้ซึ่งหลักคิดในการปกครองที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลกยุคนั้น พระองค์เชื่อว่าการครองอำนาจไม่ใช่การทำให้ผู้คนกลัว แต่คือการทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของความฝันเดียวกัน หลักการที่พระองค์ใช้นั้นได้แก่ให้เสรีภาพทางศาสนา ยอมรับภาษาท้องถิ่น เคารพวัฒนธรรมพื้นเมือง ให้สิทธิพลเมืองอย่างเท่าเทียม ใช้ระบบราชการที่มีประสิทธิภาพเปิดกว้าง นี่คือเหตุผลที่ผู้คนไม่เคยลุกฮือต่อต้าน ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน เมื่อเวลาผ่านไปกว่าพันปี ชื่อของไซรัสปรากฏอยู่ในบันทึกของหลากหลายอารยธรรม ในคัมภีร์ไบเบิล ในบันทึกของนักปราชญ์ชาวกรีก ในคัมภีร์ของชาวยิว และในความทรงจำของชาวเปอร์เซียเอง พระองค์เป็นเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์โลกที่ได้รับการยกย่องจากคนต่างศาสนา ต่างภาษา โดยไม่มีคำวิจารณ์เรื่องความโหดร้ายหรืออำนาจนิยมแม้แต่น้อย ในยุคปัจจุบันประเทศอิหร่านยังคงนับถือไซปรัส คือบิดาแห่งชาติ ในทุกวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี ชาวอิหร่านจำนวนมาก เดินทางไปยังสุสานของพระองค์ที่ภาษากาดีเพื่อจุดเทียน วางดอกไม้ และกล่าวถ้อยคำแห่งความเคารพ แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ ความเชื่อมั่นว่าชายผู้นี้คือกษัตริย์ของผู้คนทุกยุคทุกสมัย จักรวรรดิเปอร์เซียในยุคไซรัสมหาราช เป็นจักรวรรดิแรกของโลกที่สามารถรวมดินแดน ต่างภาษา ต่างศาสนา และต่างวัฒนธรรมได้อย่างสงบ ภายใต้เขตแดนที่ครอบคลุมดินแดนกว่า ห้า ล้านตารางกิโลเมตร มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ ในยุคนั้นมีประชากรอยู่ภายใต้จักรวรรดิมากกว่า ห้าสิบ ล้านคน นับว่าเป็นหนึ่งในสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ชนเผ่า เมือง รัฐ และนครต่างๆ ที่อยู่ในจักรวรรดิประกอบด้วยชาวเปอร์เซีย เมดิส ลีเดีย บาบิโลน อัสซีเรีย ชาวยิว อาราเมอิก อีลาม กรีก ฟินิเชียน และอีกนับสิบชนกลุ่มน้อย สิ่งที่ไซรัสทำสำเร็จคือทำให้คนเหล่านั้นไม่รู้สึกว่าถูกครอบครอง ไซรัสวางรากฐานระบบการปกครองที่เรียกว่าแซทรัปปี คือการแบ่งดินแดนออกเป็นเขตปกครองย่อย คือแต่ละเขตมีเซทรัปเป็นผู้ปกครอง ซึ่งอาจเป็นชาวท้องถิ่นหรือชาวเปอร์เซียก็ได้ มีหน้าที่ในการดูแลความสงบ เรียกเก็บภาษี และดูแลกองกำลังท้องถิ่น ประชาชนแต่ละพื้นที่มีสิทธิ์ในการบริหารตนเอง ใช้ภาษาเดิม นับถือศาสนาเดิม ประเพณีเดิม ตราบใดที่ไม่มีการก่อกบฏ และไม่ละเมิดกฎหมาย สิ่งที่ไซรัสทำคือระบบการปกครอง เศรษฐกิจ ศาสนา วัฒนธรรมที่วางรากฐานไว้โดยผู้สร้าง คือไซรัสมหาราช แม้พระองค์จะจากไปแล้ว แต่หลักการของพระองค์ยังคงฝังอยู่ในวิถีชีวิตของชาวเปอร์เซียทุกคน จักรวรรดิเปอร์เซียในรุ่นถัดไป แม้จะเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ยังคงรักษาแก่นแท้ของสิ่งที่ไซรัสวางไว้ มันไม่ใช่โครงสร้าง แต่คือแนวคิด วัฒนธรรมของเปอร์เซียโบราณไม่ได้เกิดจากศูนย์ ก่อนหน้าการรวมจักรวรรดิ ชนเผ่าเปอร์เซียได้รับอิทธิพลจากชาวเอลาม เมดิส บาบิโลน และอัสซีเรีย พวกเขารับวัฒนธรรมเหล่านั้น ผสมผสานกลายเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง ตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ นครเปโซโปลิส แม้จะสร้างหลังยุคไซรัส แต่มีรากฐานจากสิ่งที่เขาปูไว้ เปอร์เซโปลิส เป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจ และพิธีกรรมในจักรวรรดิ เต็มไปด้วยเสา หิน สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และบันไดที่เล่าเรื่องด้วยภาพ เปอร์เซียโบราณใช้ภาษาเขียนอยู่สามภาษา คือภาษาเปอร์เซียโบราณ ภาษาเอลามิก ภาษาอัคคาเดีย หรือภาษาบาบิโลเนียน เอกสารสำคัญมักจารึกในสามภาษา เพื่อให้ผู้คนจากหลายชาติเข้าใจ ตัวอย่างสำคัญคือกระบอกไซรัส ซึ่งใช้ภาษาอัคคาเดียน และกลายเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่ยืนยันนโยบายเสรีภาพของไซรัส ภาษาเปอร์เซียโบราณมีลักษณะเป็นอักษรรูปลิ่ม แต่มีพัฒนาการเป็นของตนเอง ในยุคถัดมาพัฒนาต่อมากลายเป็นภาษาเปอร์เซียกลาง และปัจจุบันคือเปอร์เซียใหม่ นอกจากนี้เปอร์เซียยังมีวรรณกรรมโบราณในรูปแบบบทสวดมนต์ ซึ่งเป็นต้นแบบของคัมภีร์อเวสตา ซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาโซโรอัสเตอร์ ด้านสถาปัตยกรรม ชาวเปอร์เซียสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ โดยผสมผสานระหว่างศิลปะของบาบิโลน อัสซีเรีย และเอลาม สร้างเสา หอ คาน และประตูที่ประณีต มีรายละเอียด แต่ไม่เน้นความโอ่อ่าฟุ่มเฟือย หนึ่งในอาคารที่สำคัญคือ ประตูทุกชนชาติ ตั้งอยู่ในนครเปอร์เซโปลิส ประตูนี้มีรูปสลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น วัวมีปีก สิงโตมีเขา ไม่ได้มีไว้เพื่อขู่ แต่เป็นผู้เฝ้าที่คอยปกป้องราชสำนัก และเปิดรับผู้คนจากทุกชาติ ประตูแห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ไม่ปิดกั้น และความยิ่งใหญ่ที่ไม่ผลักใครออกไป ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะชายคนหนึ่งผู้ไม่ได้สร้างจักรวรรดิด้วยดาบ แต่สร้างด้วยการเปิดพื้นที่ให้กับทุกหัวใจ ไซรัสมหาราช ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ชื่อของผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต มักถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา จักรวรรดิที่รุ่งเรืองอาจกลายเป็นซากหิน วีรบุรุษที่เคยกุมดาบอาจกลายเป็นเพียงเงาในบทเรียน มีเพียงชื่อหนึ่งที่ไม่เคยจางหายจากความทรงจำของโลก แม้เวลาจะผ่านไปนานนับพันปี ชื่อนั้นคือไซรัสมหาราช คืนนี้เราเดินออกจากดินแดนของเปอร์เซียโบราณ ข้ามกาลเวลาเข้าสู่โลกยุคใหม่ ฟังเสียงสะท้อนมรดกทางความคิด และสิ่งที่ไซรัสมหาราชทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ แม้ร่างกายของเขาจะจากเราไปกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วก็ตาม นี่คือเวลาของออกแบบความสุขกับช่วงเวลาของ Good Night Story วันนี้เราเดินทางตามประวัติศาสตร์ของไซรัสมหาราช ทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเปอร์เซีย เวลาหมดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟัง พบกันได้ใหม่ในตอนหน้า คืนนี้ผมพร้อมกับไซรัสมหาราชต้องลาไปก่อน Good Night ครับ